เอ๊ะ อยากคลอดง่ายกินอะไรดีตอน สอง อย่างที่ ห้า ธัญพืชต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ลูกเดือย ถั่วแดง โฮลเกรน ล้วนแต่ให้พลังงานที่ดีแก่คุณแม่ใกล้คลอด ทำให้คุณแม่มีแรงเบ่งมากยิ่งขึ้นค่ะ อันดับที่ หก กล้วยไข่กล้วยน้ำว้า เป็นอาหารที่เพิ่มพลังงานชั้นเยี่ยมเลยค่ะ ช่วยเพิ่มพลังการเบ่งคลอดได้ดีเลยค่ะ ไข่เป็นอาหารที่เพิ่มพลังงานชั้นเยี่ยมอีกอย่างนึงค่ะ แนะนำให้คุณแม่ทานอย่างสม่ำเสมอสัปดาห์ละ ห้าถึงหก ฟอง อาหารที่จะช่วยเพิ่มพลังให้คุณแม่อย่างสุดท้ายก็คือพวกถั่วเมล็ดแห้งค่ะ ได้แก่ถั่วแอลมอนด์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ พิสตาชิโอ ถั่วลิสง แนะนำเลยนะคะ ให้ทานก่อนคลอดจะช่วยได้ดีมากเลยค่ะ คุณแม่อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ หากมีอาหารที่ดีต่อการคลอด อยากแนะนำคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ